สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอรถ DECO รุ่น Vigor ค่ะ รถรุ่นนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 60,640 บาทค่ะ สามารถจดทะเบียนได้นะคะ มีพรบนะคะ ลูกค้าจะซื้อสดก็ได้ค่ะ หรือว่าทำไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ ของเรามีบริการหมดเลยนะคะ ตัวมอเตอร์ของเขานะคะจะอยู่ที่ 2,000 วัตต์ค่ะ ระยะทางในการไปกลับของรถนะคะอยู่ที่ 120 กิโลค่ะ ในการชาร์จรถแต่ละครั้งนะคะ ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ ก็เต็มแล้วนะเจ้า การรับประกันของรถนะคะ มอเตอร์รับประกันอยู่ที่ 3 ปีเจ้า แบตเตอรี่นะคะ 2 ปี ระบบไฟอยู่ที่ 1 ปีค่ะ ขอย้ำนะคะ ราคารถอยู่ที่ 60,640 บาทค่ะ แถมฟรีในการทำทะเบียนพรบให้ลูกค้าตัวนะคะ ซื้อกับทางร้านวันนี้นะคะ จะมีการจับฉลากรางวัลตัวนะเจ้า ยังไงลูกค้าสนใจสามารถติดต่อLINE @Sim&Son หรือว่าเบอร์โทรที่ให้ไว้ด้านหลังได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูใต้เบาะกันนะคะว่ามีอย่างพ้องนอก ใต้เบาะนะคะจะประกอบด้วยแบตเตอรี่2ก้อนนะคะ แล้วก็จะมีใบรับประกันเจ้า ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดของเครื่องนะคะ ส่วนจุดนี้จะเป็นตีชาร์จนะคะ ชาร์จกับสายอะแดปเตอร์นะเจ้า เวลาปิดเบาะนะคะ ปิดเบาๆก็ได้ค่ะ แค่นี้ค่ะ รถกับปิดเองนะคะ เพราะว่าไม่ต้องกดแฮงกดเบาๆค่ะ กุญแจมี2แบบนะคะ เป็นระบบ แบบเสียบแล้วก็ระบบรีโมทนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้พอกันเนาะ อันนี้เสียบเข้าไปนะคะ หน้าจอก็จะบอกลูกค้านะคะว่าแบตมีกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ตัว P เนี่ยค่ะ มันจะขึ้นปรากฏอยู่ตอนที่เราเปิดรถครั้งแรกนะคะ เวลาเราจะใช้งานเรากดตัว P ตรงนี้นะคะ เพื่อให้ ตัว P ด้านหน้าตรงนี้บ่มีแล้ว แล้วรถถึงจะใช้งานได้นะคะ การ speed ของรถนะคะ กดตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ speed 1เนาะ ความเร็ว1 ความเร็ว2 ความเร็ว3 ตัวนี้จะเป็นไฟฉุกเฉินนะคะ พอเปิดไฟฉุกเฉินแล้ว มันก็จะแจ้งเตือนด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูไฟฉุกเฉินกันนะคะ ว่ามันแจ้งเตือนจะได้นะเจ้า มาดูไฟเลี้ยวด้วยนะเจ้า อันนี้ปิดไฟฉุกเฉินก่อนเนาะ มาดูไฟเลี้ยวค่ะ อันนี้จะเป็นไฟนะคะ ไฟหน้ารถ ไฟสูง กล้องตัวนี้เอาไว้เก็บของนะเจ้า ใส่แว่นตาค่ะ ใส่อย่างก็ได้นะคะ เอาไว้เก็บของเวลาเขาจำเป็นต้องเก็บของใจส่วนตัวเขาเนาะ หากลูกค้าสนใจนะเจ้า สามารถติดต่อตรง LINE @evshop ด้านหลังได้นะคะ หรือเบอร์โทรที่ คือไว้ด้านหลังได้ค่ะ ทางร้านยินดีให้บริการนะเจ้า